จะชวนเพื่อนๆมาทำพิซซ่ากัน เราใช้ตะขอนะ อยู่เมืองไทยนะคะทำกับข้าวไม่เป็นค่ะณช่วงเวลานี้คือ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ ACHON Channel นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำพิซซ่ากัน เป็นพิซซ่าที่หาสูตรมานานมากแล้ว ในที่นี้ก็คือหลายปีแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่าเราชอบกินพิซซ่าแป้งหนา แต่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยคือคนเขาจะกินพิซซ่าแป้งบางกัน ก็ชอบนะ แต่บางทีอารมณ์อยากจะกินแบบพิซซ่าแบบเหมือนว่าแบบออกสไตล์อเมริกันอเมริกันหน่อยๆเราก็อยากกินแป้งหนาๆขอบชีสโน่นนี่นั่นแต่ นะเอาง่ายๆแล้วกันทำให้เด็กๆกิน เราก็เลยแบบไปหาสูตรหาสูตรหาสูตรมา มาเจอสูตรที่ถูกใจที่เราชอบมากๆ วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆทำกันว่าทำยังไงมั่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันว่ามีส่วนผสมอะไรมั่ง ส่วนผสมไม่เยอะหรอกนิดเดียวทำง่ายๆ เราเป็นคนง่ายๆทำกับข้าวง่ายๆ ไม่ต้องวุ่นวาย นี่คือส่วนผสมทั้งหมดทั้งมวลในพิซซ่าที่เราต้องใช้กัน ก็คือมีแป้ง แป้งสาลี สี่ร้อยกรัม น้ำเปล่า สองร้อยแปดสิบ กรัม ถ้าไม่ใช้น้ำเปล่า ใช้นมก็ได้ แต่ว่าใช้น้ำเปล่าดีกว่า เพราะว่าคนที่บ้านก็แพ้นม น้ำตาล สองช้อนโต๊ะ เกลือ หนึ่งช้อนชา น้ำมันมะกอก ถ้าไม่มีน้ำมันมะกอกก็ใช้น้ำมันรำข้าว น้ำมันอะไรก็ได้ที่มีอยู่ในบ้านน่ะ น้ำมัน สองช้อนโต๊ะ แล้วก็นี่คือ ยีสต์ ยีสต์แห้ง ขี้เกียจวัดอะไรนั่นอะไรก็ใช้ธรรมดาแล้วก็เทไปทั้งซองนั่นแหละ เจ็ดกรัม แล้วเรามาเริ่มทำกันเลย เริ่มต้นด้วย เออ เริ่มต้น เริ่มต้นด้วยการเอาส่วนผสมทุกอย่างใส่เข้าไปในเครื่อง เออ ตากล้องเราไม่มี ตากล้องเรายัง ยังไม่มาอู้งาน เราใช้ตะขอนะ ผสมส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันใช้ตะขอ ตามด้วยแป้ง ถ้ากินทำกินกันสองคนก็ใช้แค่ครึ่งสูตรก็พอเด้อ น้ำตาล เกลือ ยีสต์ ใส่ลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน ทุลักทุเลหน่อยเด้อ อืม เครื่องใช้สปีดต่ำๆ ต่ำๆก่อน ตอนนี้เราจะทยอยใส่น้ำมันลงไป เราจะใช้เวลานวดประมาณ สิบ นาที เพื่อที่จะให้แป้งมันเข้ากันดี นุ่มชุ่มชื่นในอกในใจ แล้วเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงมั่ง เป็นคนที่ อยู่เมืองไทยนะคะทำกับข้าวไม่เป็นค่ะ เจียวไข่ยังไม่ ไปเจียวไข่พี่กินพี่บอกมึงเลิกทำกับข้าวเถอะขอร้อง โคตรไม่มีรสชาติเลยเจียวไข่มั่งอะไรก็ไม่รู้ หลังจากนั้นมาก็ไม่ได้ทำกับข้าวเลยเป็นสิบปี มาเริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่ ที่นี่ ชวบนี่ แป้งงาม เลิศ นี่ก็ถือว่ามันไม่ติดอันนี้แล้วนะ มันไม่ติดเอ เอออะไรล่ะ เขาเรียกอะไรล่ะภาษาไทยอ่ะ โถตีแล้ว โอ้ เสร็จแล้วเราก็จะคลุม อ่ะ ฟึบออกมาเป็นอย่างนี้ พลาสติกคลุม บางที่บางสูตรเขาบอกเอาผ้าคลุมนะ แต่ท้ายที่สุดเรามีความรู้สึกว่า เอาพลาสติกใส่อาหารคลุมไว้ เลิศกว่า เพราะว่าแป้งมันจะไม่แห้ง เราไว้ตรงนี้ มันจะอุ่นๆ แล้วก็พักไว้ ให้มันขึ้นเป็นสองเท่าของอันนี้ เจอกันตัวนวดแป้ง ตอนนี้ โดของเราแป้งพิซซ่า ของเราก็ฟูเรียบร้อยแล้ว นี่ไง ฟูเป็นสองเท่าแล้ว แล้วมันก็บวมขึ้นมาแล้ว นี่นะคะ พื้นที่การทำงานของเรา เปิดเตาอบรอไว้เลย อุ่นรอไว้เลย วิธีการนวดแป้งก็คืออย่างนี้ อย่างนี้ อือฮึ ไล่ลมนิดนึง ไล่ลมนิดนึงณช่วงเวลานี้คือ ถ้ามีผักมีเห็ดมีอะไรก็ใส่ลงไปได้ก่อนที่เราจะใส่ชีสนะฮะแต่ว่าเราไม่มี เป็นเมนูล้างตู้เย็นเรามีไอ้นี่เราก็ใส่ไส้กรอกลงไปแทนไส้กรอกสวิส พิซซ่าของเรา เข้าเตาอบ ชั้นล่างสุดจำไว้นะ วิธีการอบขนมปังก็คืออบขนมปังชั้นล่างสุดของเตาอบค่ะไม่งั้นข้างล่างขนมปังจะไม่สุกมันจะสุกข้างบนก่อนอันนี้คือเคล็ดลับจำไว้นะไม่ว่าจะเป็นขนมปังอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่ชั้นล่างสุดของตู้อบ โอเค แล้วก็มาตั้งเวลา ยี่สิบ นาที จริงๆมันอบแค่ สิบห้า นาทีแหละ แต่เราทำ ยี่สิบ นาที เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะได้กินไหม หรือว่ามันจะไหม้ก่อนไม่ไหม้หรอก ได้กิน เดี๋ยวมาดูกันนะ พิซซ่าเราเสร็จแล้วเราก็จะมาดูกัน เนาะ น่ากินไหม ไม่เห็นอะไรเลย ไหม น่ากินไหมเอ่ย อ๋อ โอเค พอแค่นี้ละกัน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง จะได้มีอะไรใหม่ๆมาดูกัน ว่าอีฉันทำอะไรบ้าง